หางงัวเด้
คนบ่เฮ็ดกินก่อนเด้
อุ้ย อาจารย์มาตรงเดียว ละลายในปากนะ
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สาวดรีมสิเฮ็ดเมนูต้มหางงัวกินปีละเทื่อพอพี่น้อง มันเฮ็ดหยัง <laughs> กินช่วงอากาศหนาวๆ เนาะ ซุปหางงัว หางงัวซื้อมาน่ะ เขาเจ้าขายเป็นโล โลหนึ่งน่ะ 50,000 กีบ ก็ประมาณเท่าใดวะ เท่าใดแม่
70
80 นี่ล่ะ 70 80 อันนี้โลครึ่ง ก็ประมาณ 110 กว่าบาทนี่ล่ะทุกคน <coughs> เด้ อันนี้ก็คือหางงัวเด้อทุกคนเด้อ เฮ้ย เจ้ามาแนมเด้แม่ นั่งสักงอกแนมเบิ่ง
อยากของข่อยบ่
พ่อใหญ่กิดมาแนมเบิ่ง พ่อกิดเพิ่นแนมว่าเพิ่นอยากอะ พี่น้อง อัน เขาเจ้าขายซุมื้อเขาเจ้าจะขายแพงนะ ขนาดหางงัวก็ยังโล 8-90 ส่ำเดียวกับอันนั้นแหละนะ หมูนี่แม่เริ่มเห็นความเหลืองแล้วนะ
ตึง ตึง เต๊ะเต๊ะ
เริ่มเห็นความเหลืองแล้วทุกคน น้ำมันหลายๆ นะ
ปีหน้าไปเข้าโรงเรียนเด้อ ยินบ่ เรียนหนังสือเก่ง ยินบ่
เกิบก็บ่ใส่
ตีนตัวนั้น ยังสิเห็นอันขี้ฝุ่นไฟอยู่ ตีนงาม ตีนงาม
แบบนี้เลยเด้อ เอาผ้าแบบนี้เลย เสียชนะ อู้ แมวบอกกับแม่ แมวเบิ่งเด้อ ขาวอ้วนตัวเลยทุกคน เป็นตาแซ่บบ่ ให้เลย แม่ยายเหลืองกำลังขูดอยู่เด้อทุกคนเด้อ เพิ่นว่าสาวดรีมขูดคือสิบ่ได้กินดอกทุกคน เพิ่นก็เลยขูด ใส่ตัด อื้อหือ มันคักอีหลีว่ะ
จริงกับพลอยนี่
แสนหนึ่งบ่
75 โลครึ่งขายโล 50 อ่ะ
น่าจะมาคนยังใช้กบบ่นะ
งาม
ตัดเป็นตอนประมาณนี้เด้อทุกคน อู้ มันก็มีสีหลายเนาะ หนังน่ะ มันก็
หางมันใหญ่เนาะ
พี่น้อง ตอนนี้ก็ได้แล้วเด้อ หางงัวเฮาเผาแล้วก็อันนี้เรียบร้อย เอาไปต้มบัดนี้ พี่น้อง สาวดรีมขอมาเอาหัวสิไคกันเด้อ ແລ້ວຄ້າງໝໍ້ ເຮົາຊິລວກກ່ອນເດີທຸກຄົນ ລວກປະມານຄາວໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຈັ່ງເອົາມາຕົ້ມ. ຊິລວກກ່ອນເດີທຸກຄົນ ລວກປະມານ ໃຫ້ນ້ຳຄິວມັນນີ້ນະ ລວກລົງໄປເລີຍ ລວກແລ້ວກໍຄ້າງນ້ຳຕົ້ມໃໝ່. ເມນູນີ້ກິນປີລະຄັ້ງກໍພໍໄດ້ເລີຍ ເພາະວ່າມັນໃຊ້ເວລາດົນ ໃຫ້ນ້ຳຄິວມັນອອກເດີທຸກຄົນເດີ. ຕົ້ມປະມານ 10 ນາທີນະພີ່ນ້ອງ ກະຊິທ້າວຂຶ້ນຄືເກົ່າ. ແລ້ວກະຊິນຳໄປລ້າງ ລ້າງແລ້ວກະຄ້າງໝໍ້ບັດ. ທຸກຄົນ ຄ້າງໝໍ້ເດ້ທຸກຄົນ ແລ້ວກະນີ້ ເອົາຫົວສີໄຄໃສ່ເລີຍພີ່ນ້ອງ ຫົວສີໄຄ ໃບໝາກຂີ້ຫູດ ຫົວສີໄຄ ແລ້ວກະເກືອເນາະ ໃສ່ລົງໄປ.
ເຄື່ອງນັ້ນກໍຈະໃສ່ມັນເນາະ.
ຮະ ເອີ
ຕົວມາ
ເຄື່ອງຄຽງແຫຼະໃສ່ ນີ້ກໍໃສ່ເປັນຫົວ ອາຍຸນຳໂຕະ ໃສ່ລະ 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 ໃສ່ ໃສ່ ຄລານ ຄລານ. ຕົ້ມໃສ່ສົ້ມລິໂມງພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍຕົ້ມໃສ່ໝາກເລັ່ນ. ກຳລັງຕົ້ມໄວ້ເດີພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນແຫຼະ ສາວດີມເຂົ້າໄປໃນເມືອງມາ ຕົ້ມໄວ້ 3 ຊົ່ວໂມງພຸ້ນແຫຼະທຸກຄົນ. ພາພີ່ນ້ອງ ສາວດີມໄປເມືອງມາແລ້ວເດ້ຕອນນີ້. ໂອ້ ທຸກຄົນ ອ້ວ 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 ອ້ວລະ ພົດ ອ້ວ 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 ອ້ວລະເດີທຸກຄົນເດີ. ນະ ຕົ້ມຈົນເປື່ອຍພຸ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ ຕົ້ມນ້ອງຈົນເປື່ອຍ. ນ້ຳຈົນອັນນີ້. ເອົາໄປລອງ ໄປລອງ.
ฮอดได้เนาะแม่ 3 ชั่วโมงเนาะ
อืม
ตั้งแต่ 9 โมงจนฮอดเที่ยง เป็นสะเทียมมาแต่อันนี้
อ่ะแล้ว
ฮอดแล้วเที่ยงแล้วเดี๋ยว
อืม หมดน้ำใจแม่จักเตือกแล้ว
เบิดไฟเบิดน้ำเลย ก็มันฝรั่ง มันฝรั่งนะพี่น้อง คั้นเปลือกกัน อื้อหือ
โอ้ย
บ้านสาวดีมเอิ้นผักตังสาย บ้านพี่น้องเอิ้นผักหยัง ขึ้นช่ายปะ
ขึ้นใส่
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 แล้วมันก็แม่
บ้านเฮานั่นผักตังสาย ฮ้องขายเดียวอยู่
พี่น้อง หมากเล่นเฮาก็ล้างมาแล้วเด้อทุกคนเด้อ เฮาก็มีอันนี้เด้อ ผักบัวเจียวนำเด้อนี่เด้อทุกคนเด้อ ผักบัวเจียว แล้วก็เครื่องเคียงเฮานี่ มีหมากเล่น มันฝรั่ง ผัก ก็สิเอามันฝรั่งลงก่อนนะทุกคน ใส่ลงไป พอมันน้ำเปื่อยจักหน่อย หมากเล่นก็จั่งสิใส่ เอาใส่มันฝรั่งกับผักหอม หอม หัวใหญ่ลงไป เอาเกลือเดี๋ยวจังเอาลง
นี่ตบท้าย
เรื่องเราจังเอาเลนลง เก็บเอาไว้ขี้หวดก็ได้ทุกคน ไว้ขี้หวดในขาง เพื่อนเท่านี้แหละ ใบขี้หูด ในขาง เฮ็ดรถแล้ว อ้าวอันนั้นผวดฮักเลย นี่ทุกคน สมลิโม่งมาเตรียมไว้แล้วใส่ต้มไก่เนาะต้มนกปูปีกกระแซ่บแล้วสิใส่ต้ม ตอนนี้ก็กำลังพดได้ทุกคน โอ้หอมมากค่ะนะ อ๋อกะสิเอา
ใส่หมดบ่บ่สม
มักเล่นใส่ได้ทุกคนเลยกะสิเอา ส้มใส่ ส้มลิโมงนะทุกคน แล้วก็ ใบ ขี้หู ใส่ลงไป เปื่อยครั้งเรียกวันนี้นะ
โอ้
จะแบบอ่อนแล้วนะ
เยอะจนว่า
จม 4 ชั่วโมง ตุ้น4 ชั่วโมงเด้อพี่น้อง
4 ชั่วโมง หางัวหากระสู้
กลัวเจียวกันนะพี่น้อง ที่จริงมันต้องตำเจียวพริกดิบ แต่ว่าเฮาแบบเร่งด่วนหิวข้าวแล้ว4 ชั่วโมงท่านได้กินนะพี่น้องเอ้ย เชียวกดสถานทงให้ ใส่ ต้องต้มใส่ในหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ตั้งสายท่านลง ตั้งสายคือบ่ลง
นะ ผักตังสายพี่น้อง โอ้ยผักบัวเจียงนี่พี่น้อง ลูกหมา
อ้าวมาเด้อเด้อ
พี่น้องแล้วละเด้อ ตักให้บ่ปานก่อนพี่นะ ปาน
มันเป็นแต่แสบเนาะ
จะเสีย
สองสามเดือนแล้ว
เท่าใดนี่ค่ะ ถามแต่ว่าเท่าใดนี่นะ
โยมไม่สิหู
เขาเจ้าเฮ็ดนะ
หมอ100,000ป่า200,000เอาตัวอันกลางเขาเนี่ยอันหนึ่ง
เอาให้ตอนนั้น
เอาพอ
นะสามอัน
เอาเขาไปกินน้ำ
โอ้ ไปแค่ไหนเห็น
อ่ะเดี๋ยวมา
หามเอาธงอีปอกใส่
อันนี้จ้ะ
นะ
ธงอีปอก
แก้วมาให้น่ะ ซุปหางงัวพี่น้อง
เอาแต่ทั้งโกกให้มึงห้าม
ยังละหาสองตัว ซุปหางงัวแซ่บๆพี่น้อง โอ้ยผักตังสายนิดหนึ่งทุกคน มาเด้อพี่น้อง คิมเอิ้นพี่น้องแน่
มาเด้อ
คิมกินหางหน่อยแหละพี่น้องเพิ่นมื้อนี้
เออ
แม่
มาเด้อ
แม่หางหน่อยเด้อ
คนบ่เฮ็ดกินก่อนเด้
พูดอาจารย์มาตรงเดียว ละลายในปากนะ
ครับพี่น้อง
มามาก่อนมา ถ้าดินจะกินคนเคิงก็สักขีบ พี่น้องนะ เออโอ้หลอนไปเนี่ยมันเปื่อยค่ะแบบ4 ชั่วโมงพี่น้องเอ้ย ได้หมดเลย โอ้พี่น้องเนี่ย เจียวมาคนเคิงเด้อ เจียวมีหลายเจียว
เจียวหมักเล่น
เจียวหมักเล่นกับเจียวอันนี้
เรื่องเรียน
ไปเขียว บางสิเห็นเลย หัวนี่เนาะอู้
เอามัน
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
กินมัน มันฝรั่ง
นี่ตะเกียบ มันจะอันนี้เลย งั้นผมก่อนมันเป็นแบบนี้เลยนะ
มีสีมันก็นุ่มไปเลย
สีมันจะเปื่อยแบบอันนี้ได้นะเห็น
โอ้ ต้มลาย
เดี๋ยว4 ชั่วโมงอะตุนไว้นะ
เปื่อยเอาพี่น้อง
ต้องบอกเลยนะอาหารก็จะจังคล้ายแพงมาก ก็จะแบบกลัวสีพิธีพิธันผ่านกรรมวิธีเลย
ค่ะ
กรรมวิธี ใจหมอกยังก็ไม่ว่า มันเรื่องบ่ของแม่
ปลาที่เท่า เสียบัว
อืม
ว้า เนาะแหละ
มันเรื่องมาแล้วพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง
แซ่บไหม
แซ่บอยู่ คือบ่มันคือส่วนนั้นเนาะ
ว่ะ
ก็
จับเจียว
นั่นทำไม
ต้องกินแล้วพี่น้อง
มาแล้ว
เด้อ
เด้อทุกคน
แซ่บ
ส่วนมันฝรั่ง นี่ เออเพื่อน ตอนใหญ่ๆนะพี่น้อง
ทำบ่แห้งเนาะพี่น้องกินแต่น้ำมันนัวอ้าวนี่เดียว
ลูกชิ้นกินน้ำมาเนี่ยมันจนแบบเปื่อยออกนะเพื่อน
วางไว้
นี่เด้อทุกคนอ่ะนี่เรื่องสด หมอบไปเพื่อนนะห้างหนึ่งเลยพี่น้อง ใช่ไหมห้างจัดนะแม่ แม่จับ
พี่น้องนุ่มเนาะ
ไม่เลย
มันยังหอนอยู่พี่น้อง เออ เดี๋ยวมีสองแบบ เถอะ
แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตกินก่อนเด้อพี่น้องไม่เลี้ยงแหนแล้วนิดละ ป้า
เถอะ
ป้าพี่น้อง แบบละลายในปาก แบบละลายปากว่า แต่ว่า เอาส่วนหนักพลัง กับมันฝรั่ง แจ่วท้องแก้ว จ้ะ